KELME เผยภาพเงานักเตะพร้อมกับคำใบ้คาดเป็นทีมที่จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ผลิตเสื้อแข่งในฤดูกาลหน้า ซึ่งจากคำใบ้ล่าสุดมีความเป็นไปได้ว่าทีมดังกล่าวจะเป็นทีมดังจากปากใต้สงขลา FC ก่อนหน้านี้ทาง KELME แบรนด์กีฬาดังจากสเปนที่ออกแบบชุดกีฬาให้กับสโมสรชั้นนำระดับโลก อย่างเรอัลมาดริดและทีมชาติสเปน ได้มีการบอกเป็นนัยๆว่าอาจมีโอกาสจับมือผลิตชุดแข่งขันในซีซั่นหน้าให้กับสโมสรฟุตบอลในไทย หลังทางเพจอย่างเป็นทางการมีการเปลี่ยนภาพพื้นหลังเป็นโทนสีแดงดำ ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นหนึ่งใน 4 ทีมประกอบไปด้วยเมืองทองยูไนเต็ด ขอนแก่นยูไนเต็ด อุทัยธานี FC และสงขลา FC โดยล่าสุดทางเพจ KELME ไทยแลนด์ได้ปล่อยภาพพร้อมคำใบ้แบบที่เรียกได้ว่าใบ้สุดๆแล้วนะ หลังปล่อยภาพเงานักเตะยืนอยู่ทางเข้าสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่าสนามสวย ทะเลงาม แฟนบอลน่ารัก อาหารอร่อยจังฮู้ ซึ่งเป็นคำใบ้ที่ดู จะตรงกับทีมแชมป์ไทยลีก 3 โซนใต้อย่างทัพเงือกสมิลา สงขลา FC มากที่สุด เพราะนอกจากสีประจำทีมที่ใช้แดงดำแล้ว ยังเป็นถิ่นที่มีทะเลและใช้ภาษาถิ่นว่าอร่อยจังฮู้ เวลาพูดถึงอาหารอร่อยๆแต่อย่างไรก็ตาม คงต้องรอทาง KELME ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง คาดว่าคงอีกไม่นาน ขอแฟนบอลอดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ ทางนี้ปัจจุบัน KELME เป็นผู้ ทำชุดแข่งขันให้กับสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ทีมในศึกไทยลีกและอุดรธานี FC ทีมจากไทยลีก 2 เพียง 2 ทีม ต้องรอติดตามว่าทีมไหนจะได้ร่วมจับมือทำชุดแข่งกับ KELME เป็นทีมต่อไปนะครับ ส่วนข่าวต่อมาได้ 5 ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เอเชียเซอร์ไพรส์หนึ่งเดียวอาเซียน ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2022 ที่ประเทศอินเดีย ได้ 5 ทีมทะลุเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศจะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายปี 2023 ที่ประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ โดยโควต้าเอเชียแบ่งออกเป็น 5+1+2 ทีม 5 ทีมเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกอัตโนมัติบวก 1 เจ้าภาพฟุตบอลโลกคือออสเตรเลียบวก2เพลย์ออฟกับโซนอื่นๆ หลังจากผ่านการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2022 รอบแบ่งกลุ่มไปแล้ว 2 แมตช์ก็ได้ 5 ทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยเซอร์ไพรส์อย่างมากเมื่อฟิลิปปินส์ทีมร่วมกลุ่มเดียวกับทีมชาติไทยกลายเป็นหนึ่งเดียวจากอาเซียนทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ ส่วนอีก 4 ทีมล้วนแล้วเป็นทีมยักษ์ใหญ่ที่มักได้ตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเป็นประจำอยู่แล้ว โดย 5 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2022 ประกอบไปด้วย จีนแชมป์กลุ่ม A ผลงาน 2 นัด ชนะไต้หวัน 5-0 ชนะอิหร่าน 7-0 ออสเตรเลียกลุ่ม B ผลงานชนะอินโดนีเซีย 18-0 ชนะฟิลิปปินส์ 4-0 พบกับไทยวันที่ 27 มกราคม ฟิลิปปินส์กลุ่ม B ผลงานชนะไทย 1-0 แพ้ออสเตรเลีย 0-4 พบอินโดนีเซีย วันที่ 27 มกราคม ญี่ปุ่นกลุ่ม 4 ผลงานชนะเมียนมา 5-0 ชนะเวียดนาม 3-0 พบเกาหลีใต้วันที่ 27 มกราคม เกาหลีใต้กลุ่ม 4 ผลงานชนะเวียดนาม 3-0 ชนะเมียนมา 2-0 พบญี่ปุ่น 27 มกราคม ซึ่งทีมชาติไทยจะไปมีลุ้นในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม เข้าสู่รอบน็อกเอาท์เพื่อลุ้นตั๋วไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ ตามกฎ AFC เจ้าทีมอันดับ 1 และ 2 จาก 3 กลุ่ม ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ พร้อมกับทีมอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุดจำนวน 2 ทีมจาก 3 กลุ่ม รวมแล้วเป็นจำนวน 8 ทีม เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศต่อไป ส่วนข่าวต่อมาควันหลงจากเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปแบบสุดมัน 1-0 เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามหัวหอกตัวเก่งของพวกเขาอย่างสุภชัยใจเด็ดมารับใบเหลืองที่ 4 ของซีซั่นทำให้ดาวเตะที่ลืมตาดูโลกในจังหวัดปัตตานีจำเป็นที่จะต้องติดโทษแบนในเกมถัดไปทันที โดยเป็นเกมที่พลพรรคปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องออกมาเยือนเมืองทองยูไนเต็ดวันที่ 29 มกราคมนี้โดยเหตุผลที่ขยับเพราะว่าเดือนมีนาคมนี้มีรายการแข่งขันทับซ้อนโดยเฉพาะศึก AFC แชมเปี้ยนลีกปี 2022 รอบเพลย์ออฟ ที่มี 2 สโมสรในศึกไทยลีกลงทำการแข่งขันในวันที่ 15 มีนาคมนี้ ทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปลุยแดกู FC และการท่าเรือ FC บุกไปเยือนอุลซานฮุนไดจึงต้องเลื่อนโปรแกรมเตะใกล้เคียงวันเวลาเดิมของแมตช์เดย์ 24 ที่จะเตะกันในวันที่ 11-13 มีนาคมมาไว้ในวันที่ 28-30 มกราคม แต่ว่าดาวยิงทีมชาติไทยสะสมใบเหลืองครบ 4 ใบทำให้ไม่สามารถเดินทางมาโชว์เพลงแข่งในถิ่นทันเดอร์โดมสเตเดียมวันที่ 29 มกราคมนี้ได้ อย่างไรก็ตามทีมเองก็ต้องเช็คความฟิตโจนาธาน โบลินกิกองหน้าทีมชาติคองโกว่าจะหายทันหรือไม่นะครับสำหรับสุภชัยใจเด็ดโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในไทยลีกฤดูกาล 2021-22 หลังจากยิงไป 10 ประตูจากการลงเล่น 17 เกม ซึ่งกลายเป็นดาวซัลโวคนไทยในเวลานี้ แต่ตามดาวซัลโวของไทยลีกอย่างแฮมิลตัน โซอาเลส ศูนย์หน้าจอมกลางปีกหนองบัวพิชยะ FC กับวิลเลียนพ็อปจากเมืองทองยูไนเต็ดเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนข่าวต่อมาท่าเรือใจชื้นนักเตะสลดโควิด comeback กลับมาซ้อมเกือบทุกคนแล้วทัพสิงห์เจ้าท่าเริ่มหายใจโล่งขึ้นหลังบรรดาเจ้าหน้าที่และนักเตะเริ่มทยอยหายจากป่วยติดเชื้อโควิด -19 กลับมา comeback ฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้เกือบทุกคนแล้วนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมบุกรังฉลามชลชลบุรี FC ในวันเสาร์ที่ 29 มกราคมปี 2565 นี้ความวุ่นวายของทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ทีมดังแห่งศึกลีโวไทยลีกฤดูกาล 11-22 ซึ่งก่อนหน้านี้ประสบปัญหามีเจ้าหน้าที่ทีมและนักเตะติดเชื้อโควิด -19 ถึง 14 ราย จนทำให้ต้องขอเลื่อนเกมการท่าเรือ FC พบกับสุพรรณบุรี FC วันอาทิตย์ที่ 23 มกราคม ปี 2565 ออกไปก่อน ล่าสุดผู้สื่อข่าว SMM Sport ได้รับรายงานว่าขุนพลนักเตะสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เริ่มทยอยหายจากอาการป่วยติดเชื้อโควิด -19 เกือบทุกคนแล้ว โดยเหลือเพียงแค่เจ้าหน้าที่และนักเตะอีก 2-3 ราย เท่านั้นที่ยังอยู่ในการกักตัว ขณะเดียวกันยังได้รับรายงานว่านักเตะอย่างธนบูรณ์เกษารัตน์ที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็พ้นการกักตัวตามมาตรการของภาครัฐ และสามารถเข้ามา ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC มีโปรแกรมจะยกพลบุกไปเยือนฉลามชลชลบุรี FC ที่สนามชลบุรีสเตเดียมในวันเสาร์ที่ 29 มกราคม ปี 2565 เวลา 18 นาฬิกานะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับเรียกเสียงฮือฮาในหมู่แฟนบอลบ้านเราได้ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับมินะทานากะแข้งสาวทีมชาติญี่ปุ่นที่กำลังรับใช้ทัพนาเดชิโกะในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2022 อยู่ในตอนนี้ โดยนัดล่าสุดที่ทีมแม่เนื้อนิ่มแดนประดิบเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ 3-0 ในรอบแรกกลุ่ม 4 นัดที่ 2 มินะจังได้โอกาสรับปลอกแขนกัปตันทีมต่อจากซากิคุมาไกที่โดนเปลี่ยนตัวออกไปก่อนจะมีกระแสข่าวเล่นในทำนองชาติกำเนิดของเธอที่มีเชื้อสายไทยอยู่ครึ่งหนึ่งจากบรรดาเพจฟุตบอลในโซเชียลมีเดียบ้านเรานะครับอย่างไรก็ตามมินะจังถือว่าไม่ใช่ แข้งสาวหน้าใหม่ไร้ชื่ออย่างใดแต่เธอเป็นหนึ่งในดาวเตะระดับแถวหน้าของแดนซามูไรและมีอายุ 27 ปีแล้ว แถมติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่มาตั้งแต่ปี 2013 ลงเล่นไป 53 นัดยิงได้ 32 ประตูและนี่คืออ้างอิงจากเว็บไซต์สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับสำหรับมินาจังมีคุณแม่เป็นคนไทยเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน 1994 ที่จังหวัดอุบลราชธานีก่อนจะย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กๆเริ่มเข้าทีมเยาวชน NTV โตเกียวแวร์ดีเบเลซาตั้งแต่อายุ 13 ปีก่อนจะได้ประเดิมทีมชุดใหญ่ตอนอายุ 17 ปีเท่านั้นเธอมีดีกรีไม่ธรรมดาเมื่อคว้ารางวัลดาวซัลโวนาเดชิโกะลีกฟุตบอลหญิงลีกสูงสุดของญี่ปุ่น 4 ปีติดปี 2016 ถึงปี 2019 ติดทีมยอดเยี่ยมของลีก 5 ปีซ้อน ปี 2015 ถึงปี 2019 และรางวัลนักเตะหญิงยอดเยี่ยมของลีกถึง 2 สมัย ปี 2018 ถึงปี 2019 มาครองได้อย่างสุดยอดนะครับ ในปี 2020 มินาจังได้ย้ายไปร่วมทีมดังของประเทศอย่าง INAC โกเบ เลโอเนสซาก่อนเมื่อปีที่แล้วจะถูกไบเออร์เลเวอร์คูเซน แห่งเยอรมันยืมตัวไปร่วมทัพเมื่อปี 2021 นั่นเอง